สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ นี่จะเป็นกะเพราแดงนะคะ ที่ปลูกไว้ในกระถางค่ะ ปลูกในกระถางก็งามได้นะคะ เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ ใบใหญ่มากๆเลยค่ะ กะเพราแดงนี่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ มีสรรพคุณทางยานะคะ นอกจากว่าประกอบอาหารได้แล้ว เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะยอดอวบมากเลยค่ะ วันนี้แม่จิ๋มจะพามาปลูกกะเพรานะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะว่าทำยังไงนะคะ ให้แตกยอดแตกใบเป็นพุ่มงามขนาดนี้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะแม่จิ๋มก็จะมีกระถางนะ แล้วก็มีถ่านค่ะ ถ่านสำหรับรองก้นหลุมนะคะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าว มีดินถุงค่ะ อันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีดินนะคะ สามารถใช้ดินถุงที่เขาทำขายสำเร็จรูปได้เลยค่ะ เพราะว่าจะเป็นดินร่วนนะคะ กะเพรานะคะเขาจะชอบแบบว่าดินร่วนๆนะคะเขาจะเจริญเติบโตได้ดีเนาะ แต่จริงๆแล้วกะเพราเนี่ยเขาเป็นพืชผักที่ปลูกง่ายมากๆนะคะ อยู่ได้ทุกสภาพดินนั่นแหละค่ะ แต่ว่าดีที่สุดก็คือดินร่วนนะคะ ดินร่วนซุยค่ะ เขาจะชอบเจริญเติบโตได้เร็ว แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ แม่จิ๋มจะทำไว้ในถังนะคะเนี่ย เคล็ดลับของแม่จิ๋มนะคะ ปลูกกะเพราทำยังไงให้ใบใหญ่ แตกยอดแตกกอเป็นพุ่มงามๆนะคะ นำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะแม่จิ๋มจะเอาดินลงในกระถางก่อนนิดนึง แล้วก็ถ่านค่ะ ถ่านนี้เทลงไปเลย รองก้นหลุม ผู้ชมนำดินที่ซื้อมาเนี่ยค่ะ ผสมกับปุ๋ยคอกนะคะ แล้วค่อยนำลงกระถางค่ะ เดี๋ยวแม่จิ๋มขออนุญาตนะคะ ไปผสมปุ๋ยคอกขี้วัวกับดินเรียกให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงกระถางให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมาพบกันอีกที่นึงค่ะ มาดูวิธีผสมดินนะคะแม่จิ๋มจะใช้ดินถุงนะคะ2ส่วนแล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วนนะคะ คุณผู้ชมก็ผสมรวมกันให้เข้ากันเลย แล้วก็นำไปใส่กระถางกันเลยนะคะ แล้วเราก็นำต้นกล้าค่ะ ลงปลูกได้เลยค่ะ เรานะคะเตรียมดินลงกระถางพร้อมจะปลูกเรียบร้อย เราก็ไปนำนี่แหละค่ะ ต้นกล้า ซึ่งแม่จิ๋มไปนำต้นกล้ามาแล้ว ต้นกล้านี้แม่จิ๋มจะหว่านจากเมล็ดนะคะ คือการปลูกนี่เขามีอยู่ 3 วิธีนะคะ ก็คือการปลูกจากเมล็ดนะคะ แล้วก็การชำจากกิ่งยอดนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการปลูกจากต้นกล้านั่นเองนะคะ แม่จิ๋มจะมีเคล็ดลับนะคะ ในการที่ใช้ต้นกล้าปลูกเนี่ยทำยังไงให้เขาแตกยอดแตกใบเร็วใบใหญ่แบบนี้นะคะ ให้งามเป็นพุ่มเพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากใบเยอะๆ นั่นก็คือพอได้มาปุ๊บนะคะ ถอดต้นกล้ามาปั๊บเนี่ย เด็ดยอดเลยค่ะคุณผู้ชม เด็ดยอดออกประมาณนี้ นี่ไม่ต้องเสียดายนะคะ เด็ดยอดออกไปเลย แล้วก็นำลงกระถางปลูกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ดินค่ะ กลบเลยนะคะ ทำให้พืชผักของเราโตเร็วค่ะ ทำให้น้ำเวลาเรารดลงไปนะคะ ไหลผ่านลงไปช้าๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมหลังจากที่ปลูกเสร็จอย่าลืมรดน้ำตามทันทีเลยนะคะ วางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ วันแรก วันถัดไปพอรากเขาเริ่มทำงานแล้วเราค่อยนำออกไปเจอแดดค่ะ และนี้จะเป็นกะเพรานะคะที่แม่จิ๋มปลูกไว้ในกระถางนะคะ ซึ่งเขาจะมีอายุนะคะ 7-8 เดือนแล้ว ใบเขาก็จะเริ่มเล็กลงนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดแตกใบยังงามอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งก้านที่มันแก่แล้ว เราก็ตัดออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดแตกใบขึ้นมาใหม่ค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ ตัดไปเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยแม่จิ๋มก็ตัดเรื่อยๆนะ พอตัดแล้วนะคะเขาก็แตกออกมาใหม่แบบเนี้ย สังเกตง่ายๆว่านานแล้วหรือยังนะคะ ก็คือต้นเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม เนี่ยเป็นกิ่งใหม่นะคะ เนี่ยเพิ่งแตกออกมาใหม่นี่แม่จิ๋มก็ตัดไปแล้วเหมือนกัน เนี่ยค่ะเขาก็แตกออกมาเยอะเลยค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับการปลูกกะเพราค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ หน้าฝนฝนตกลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ ดินนะคะก็จะชื้นมากๆนะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเกิดเป็นโรครากเน่าได้นะคะ คุณผู้ชมมีวิธีง่าย ก็คือพอหลังฝนตกเนี่ยให้มาพรวนดินนะคะ ให้ระบายความชื้น แบบนี้เหมือนที่แม่จิ๋มทำเนี่ยค่ะ ดินเขาก็จะได้แห้ง น้ำเขาก็จะได้ระเหยบ้างนะคะ ลองนำไปทำกันดูค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ แตกยอดดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะใบใหญ่ๆค่ะอุ้ยอะไรจะยอดงามขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ลองปลูกในกระถางดูนะคะ ถ้ามีพื้นที่น้อยนะคะ ก็สามารถปลูกใบกะเพรานะคะ ให้งามๆแบบนี้ได้ค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ